การ และผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลาม คุณคัมภีร์ ดิษฐาภรณ์ เรียนเลขานุการ พระคาร์ดินัล ฝ่ายการต่างประเทศ มงซิเยอร์ ดร.วิษณุ ธัญญอนันต์ เรียนท่านผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรี คุณดนัย มู่สา และ เรียนท่านประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัด อิหม่าม และท่านผู้ทรงคุณวุฒิที่เข้ารับการอบรม และได้รับประกาศนียบัตรในวันนี้ ทุกท่าน เนื่องจากว่า ท่านนายกรัฐมนตรีติดภารกิจต้องลงพื้นที่ในวันนี้ และมอบหมายผมเป็นผู้แทนมาปฏิบัติภารกิจอันสำคัญนี้ในนามของท่านนายกรัฐมนตรี ผมมีความยินดี และก็ชื่นชม กับการจัดให้มีการเปิดอบรมหลักสูตรสำคัญ อย่างน้อยก็2หลักสูตรที่ได้มีการมอบประกาศนียบัตรในวันนี้ นั่นก็คือหลักสูตรพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำศาสนายุคใหม่ ซึ่งเป็นหลักสูตรที่1รุ่นที่5ช่วงที่2และหลักสูตรพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำ มุสลิมะยุคใหม่ หลักสูตรที่1รุ่นที่2ช่วงที่2ซึ่งจัดได้ในระบบออนไซต์ประจำปี 2564 ในวันนี้ อันที่จริงหลักสูตร ทั้งสองหลักสูตรนี้หรือแม้แต่ หลักสูตรอื่นๆที่กำลังดำเนินการอยู่ในขณะนี้ ได้ ผ่านการดำเนินการมาแล้วระยะหนึ่ง นานพอสมควร ผมมีโอกาสเป็นผู้แทนท่านนายกรัฐมนตรีมามอบประกาศนียบัตรทำนองนี้หลายครั้ง รัฐบาลเองได้รับทราบ การเกิดขึ้นและความเป็นมา ตลอดจนการดำเนินการของหลักสูตรเหล่านี้ ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง และ ท่านนายกรัฐมนตรีเองได้เคยมีโอกาสกล่าวในที่ต่างๆหลายครั้งว่าท่านยินดีและ สนับสนุน โครงการ หลักสูตรที่เกี่ยวกับการพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำ ของศาสนาอิสลาม เพราะว่าเป็นหลักสูตรที่จะทำให้ มีการสร้าง คนซึ่งปกติเป็นผู้รู้อยู่แล้ว ให้ยกระดับขึ้นอีกระดับหนึ่ง คือ มีความเป็นผู้นำ อันจะนำไปใช้พัฒนาให้เกิดประโยชน์ต่อองค์กรและชุมชนของท่านเองได้ อันที่จริงโครงการนี้ น่าจะมีการสำเร็จการศึกษากันมาระยะหนึ่งแล้ว แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิด จึงทำให้การมอบประกาศนียบัตรได้ เลื่อนและลังรอเรื่อยมา จนกระทั่งถึงปัจจุบัน สถานการณ์โควิด-19 นั้น ทำให้การเรียนการสอนแม้กระทั่งการฝึกอบรมไม่ว่าหลักสูตรใดก็ตามต้องแปรเปลี่ยนไป เช่นต้องเปลี่ยนมาใช้การเรียนในระบบออนไลน์บ้างหรือออนไซต์บ้างสลับสับเปลี่ยนกัน ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณ ฝ่ายวิชาการ ตลอดจนสถาบันพัฒนาผู้นำศาสนาอิสลาม ที่สามารถปรับเปลี่ยนจนกระทั่ง มีผู้สำเร็จการฝึกอบรม เป็นที่เรียบร้อย และได้มีการมอบประกาศนียบัตร ในวันนี้ รัฐบาลเองก็ต้องขอขอบพระคุณท่านที่เป็นวิทยากร จากที่ต่างๆที่ได้นำเอาประสบการณ์ความคิดความรู้ความเข้าใจของท่าน มา แนะนำ ถ่ายทอดต่อ ให้แก่ผู้เข้ารับการอบรม ซึ่งจะทำให้การอบรมในหลักสูตรนี้มีความสมบูรณ์เข้มข้น สมตามเจตนารมณ์ยิ่งขึ้น รัฐบาลได้รับทราบเนื้อหาสาระของการอบรมมาโดยตลอดครับ และยินดีเป็นอย่างมาก เนื่องจากว่าทุกท่านที่ได้เข้ารับการอบรมนั้น มีพื้นความรู้ในทางศาสนาอิสลาม ดีพอสมควร หรืออาจจะเกินสมควรอยู่แล้ว แต่สิ่งที่สถาบันได้นำมา ถ่ายทอดต่อ ก็คือต้องการที่จะยกระดับให้ท่าน ขึ้นมาสู่ความเป็นผู้นำ ซึ่งตรงนี้จะอาศัยความรู้ทางศาสนาอิสลามที่มีอยู่แต่เดิม ก็อาจจะไม่เพียงพอ เพราะว่าการที่จะเป็นผู้นำได้นั้น จะต้องมีการ ฝึกอบรม และ ให้คำแนะนำในเรื่องของการพัฒนาอีกหลายอย่างเพิ่มเติม เช่นการพัฒนาบุคลิกภาพ การพัฒนาภาวะความเป็นผู้นำ การรู้จักสังคม ที่ต้องการ สันติสุข รวมทั้งบทบาทของศาสนาที่อาจจะเปลี่ยนแปลงไป ในยุคใหม่ สิ่งเหล่านี้เป็นเนื้อหาสาระของหลักสูตรที่ได้มีการฝึกอบรมให้แก่ท่านทั้งหลายอยู่แล้ว เนื่องจากว่าสังคมไทยนั้นเป็นสังคมพหุวัฒนธรรม มีความหลากหลายหลายอย่างที่มาประกอบกันขึ้นเป็น